ก่อนหน้านี้นี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับก็จะมีการขันก่อนหน้านี้ เอาละครับอาจารย์นรินทร์นาถเทียมสกุลครับเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมการแข่งขันครับ แล้วก็เปิดแทงมาสวยครับไม่มีธงครับโจเซ่นิวสันตรงกลางก็ฝากมาจับยาวแต่ยังเอาไม่ได้ครับจะว่าจำจะแหวกลูกนี้โอ้โหล้มลงไปครับแม่ลูกนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกครับนครศรียูไนเต็ดแล้วเหมือนจะนี่ครับแม่เสียไปเหลืองไปด้วยครับเอกราชบ้านแก้ว
โอ้เป็นจังหวะที่วอลโดครับใช้
อ๋อ ขึ้นใบเหลืองครับเป็น จริงๆก็เป็นเอกราชปั้นแก้วนะครับเดี๋ยวแฟนบอลอาจจะเข้าใจผิดไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะเล่นสุดไหนครับนครศรียูไนเต็ด
ไอ้ตรงกำแพงนี่มีนพพลครับ ตามกติกานี้ยืนห่างจากกำแพงได้หนึ่งหลาครับ
เอาละครับปากิจที่พร้อมเหลี่ยมซ้ายปากิจยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ ปากิจดีพร้อมครับแม่ซัดฟรีคิกให้กับนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์ครับ
โอ้ปกิจกัปตันกิจครับปกิจดีพร้อมแกยิง ฟรีคิกครับ
ต้องบอกว่ามุมเปิดกว้างเลยทีเดียวครับ
กำแพงสองคนครับปกิจกับวิชิตชัยครับ
เอาครับสัญญาจากผู้สิน วิรุธกายเยี่ยมครับแม่แซมมวล อ่านวิถีบอลแล้วครับก็ปล่อยออกหลังไปครับจังหวะนี้ เอาครับทุ่มยัดมาตรงกลางไม่ถึงสลาวุธครับยังแก้ไขได้ ดูแล้ว ตอนนี้กระบี่ต้องมาแก้เกมยังไงครับหม่งสวยครับโจเซ่นิวสัน บอลทันครับวิชิตชัยช่วยศรีนวลวิชิตชัยไหลมาให้กับบอลโดบอลโดตวัดจังหวะเดียวเอาลูกนี้ลงผู้สินปล่อยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโจเซ่นิวสันครับยิงประตูที่สองให้กับนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้ว
โอ้เป็นจังหวะที่
รอเห็นปกิจ พยายามจะแม่เบิ้ลให้กับโจเซ่นิวสันครับตัดบอลได้ครับ ตรงนี้ แข็งกว่าครับเอาเลยครับแย่งบอลตัดมาได้ครับวันเฉลิมยิ่งยงลูกนี้โดนเหนียวครับแม่เอกราชบ้านแก้วแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ
โอ้ โห
นี่แหละครับ
ผู้ตัดสินเหลืองที่สองมาครับ แม่แกก็เป็นเอาจริงๆแกก็ต้องทำตามจ็อบครับตรงนี้ เพราะว่า วันเฉลิมนี่แกมาจากด้านหลังแกแล้วใช้ความเร็วครับ
โอ้โหแต่ก็ ถือว่าแฟนบอลนครก็รู้จักแกดีนะครับกัปตันเกมเอาแล้วมาดูจังหวะนี้ก่อนครับ ฟรีคิกบรรจงเปิดแล้วตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับนครศรียูไนเต็ดได้ประตูที่สามครับจากการทำประตูของวาลโด
โอ้นำไปแล้วครับสามประตูต่อศูนย์ครับถือว่าฉวยโอกาส
เอาครับมาดูต่อครับ วีรวุฒิกาเหยม ซ้ายครับจะแม่นหรือเปล่าพุชเคนจับบอลลงสวยครับเอาครับพุชเคนซ้ายไม่ได้ขวามาดูจังหวะนี้ครับแม่ยิงบอลจะแหลบยิงเรียบร้อยครับเอาแล้วครับไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับแม่โดนสัมผัสบอลแรกครับชนะนนท์วิเศษบำรุงเจริญ เริ่มขยับเปลี่ยนตัวเอาผู้เล่นสำรองลงมาในสนามครับแม่ ว่าจะใครจะแก้เกมได้ดีกว่ากัน เปิดมา บอลยังได้ครับชนนท์ พยายามแหวกได้สวยครับแม่ลูคัสมาซาโลแล้วผู้สิน
อืม
ได้เป็นจุดโทษครับเอาแล้วครับ
ชี้ไปจุดโทษครับ
โอ้โห นี่แหละครับ
เพชรรัตน์ครับ เอาแล้วครับ ยุ่งแล้วครับคราวนี้ครับ นาทีที่เจ็ดสิบ
ว่ากระบี่ถ้าได้ลูกนี้บอกว่าสนุกแล้วครับ ลูคัสมาซาโล ดวลกับ แซมมวลบอลคันนิงแฮมครับ โอ้สิบคนบอกว่าไม่กลัวครับ จังหวะบุกเมื่อสักครู่นี้ต่อสัญญาณจากผู้ตัดสิน เอาครับเป่าครับ ลูคัส มาซาโลสอยเท้าลูกตีติดแซมมวลบอลคันนิงแฮมครับแม่ ขวาติดมือสบายครับ
โอ้ super save เลยครับตรงนี้ครับ
ได้เป็นจังหวะสวนกลับครับโจเซ่นูซัน ตรงนี้สองต่อสองดูว่าเอาแล้วมีตัวเติมมาเซวรุตโอ้สี่ต่อสามครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้นันทวัฒน์สวนแก้วลูกนี้มีเวลาล็อกหลบผู้สาประตูยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นันทวัฒน์สวนแก้วครับทำประตูที่สี่ให้กับนครศรียูไนเต็ดครับ
ก็เป็นจังหวะสวนกลับครับของทีมนครศรียูไนเต็ดครับ
หนึ่งสอง พลังยังเหลือล้นเลยครับตรงนี้ไขว้ได้สวยเทิร์นมา แล้วก็เปิดลูกนี้ยิงเนี่ยโอ้โหได้ประตูที่ห้าเลยครับแม่จากการยิงของเพชรรัตน์โชติบาระครับ
โอ้นี่แกแกเล่นมันจริงๆครับในฝั่งขวาครับ แล้ว
แม่นเลยครับ แต่ว่าหนึ่งปล่อยต่อมาที่วอลโดเข้าซ้ายวอลโดล็อกขวาข้างถนัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เป็น ประตูที่สองของตัวเองครับวันนี้ครับวอลโดครับ
โอ้สมบูรณ์แบบครับวาลโดครับ แกยิงสองแล้วก็จ่ายสามครับ หกประตูต่อหนึ่งเลยครับ ไม่รู้จะสรรหาคำสรรเสริญอะไรมาให้แกแล้วครับอันนี้ครับ
ได้ประตู
โอ้สวยงามครับ
จากผู้เล่นหมายเลขสิบ
โอ้ มาดูครับลูกนี้ครับนันทวัฒน์ครับสกัดไปแล้วก็วาลโดครับ แกรับปั๊บล็อกหลบลามอนครับแล้วก็ เข้าขวาครับแล้วก็ปั่นโค้งๆครับขออนุญาตใช้คำของน้าหักครับ ปั่นไปเสาสองครับ คือหมดปัญญาที่เจตลินบุญโชติจะทำอะไรได้ครับลูกนี้